สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับดีเจอัชราพรนะคะ ในช่วง Thailand I Love You นะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะ ที่เราจะได้มีการพูดคุยนะคะ กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ในแต่ละจังหวัดทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะ ว่าในช่วงนี้เนี่ยมีของดีของเด็ดอะไรนะคะ ที่อยากจะเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศไปร่วมงานนั้นๆกันนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านรองผู้ว่านะคะ นายศิริศักดิ์ ศิริมังคลักษ์นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ จะมาพูดคุยกับท่านกันนะคะ ในเทศกาลนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ กับเทศกาลกินปลาทูจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ ผมศิริศักดิ์สิริมังคลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่างานนี้ถือว่าจริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งงานเหมือนเป็นเทศกาลประจำจังหวัดเลยนะคะท่านรอง
ใช่ครับ เป็นงานประจำปีที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเราจัดกันมาเป็นเวลาประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ครั้งนี้เนี่ยจริงๆเป็นงานเทศกาลกินปลาทูครั้งที่
อืม
ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเราจัดมาต่อเนื่องครับ
ค่ะ
ก็เพิ่งเว้นวรรคไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งติดสถานการณ์โควิดไปครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ปีที่แล้วไม่ได้จัด ปีนี้ก็กลับมาจัดอีกครั้งกับเทศกาล
ครับ
กินปลาทูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปีนี้เราจะกลับมาจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับ
อืม เห็นท่านรองบอกว่าจริงๆแล้วปีนี้อาจจะกลับมาจัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ครับ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะ ให้คุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรานะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยทั่วทั้งกรุงเทพมหานคร หรือว่าทั่วทั้งประเทศเลยดีกว่านะคะ ให้มาร่วมงานนี้กันเยอะๆ งานนี้เนี่ยมันมีไฮไลท์หรือว่ามันมีของเด็ดของดีอะไรบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ก็ ขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามเราเป็นจังหวัดเล็กๆครับ แต่ว่าเรามีแม่น้ำไหลผ่านก็คือแม่น้ำแม่กลองนะครับ
ค่ะ
ที่มีความยาวประมาณ สามสิบ กิโล นะไหลผ่านตัวเมืองจังหวัดสมุทรสงครามมาเนี่ยไปออกที่อ่าว
ค่ะ
อ่าวทะเลที่ปากกอไก่ ปากอ่าวกอไก่นะหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งลักษณะของ ปากอ่าวตรงนี้เรามีความอุดมสมบูรณ์นะ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารทะเล จริงๆแล้วไม่เฉพาะปลาทูนะฮะ
อืม
เรามีอาหารทะเลหลายๆอย่างที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าสิ่งที่จังหวัดสมุทรสงครามได้ นำมาเป็น ไฮไลท์ในการจัดงานเนี่ยก็คือเรื่องของปลาทูเพราะว่า
ค่ะ
ในช่วงที่เราจัดงานเป็นประจำทุกปีคือช่วง เริ่มเริ่มต้นฤดูหนาวตรงนี้นะครับปลาทูจะมีรสชาติที่ที่ทุกคนจะบอกว่าเป็นเป็นช่วงที่ปลาทูมีรสชาติ
ค่ะ
อร่อยที่สุดก็คือมีความมันใช่ครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราเราได้แม่ครัวนะครับซึ่งเป็นคนพื้นถิ่นเนี่ยเราใส่ใจในเรื่องของการ
อร่อยที่สุด อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ปรุงรสชาติของปลาทูเนี่ยจนเป็นอาหารที่มีมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับมีคุณค่าต่างๆมากมายนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วในจังหวัดที่ ปลาทูมีรสชาติดีแบบนี้เนี่ยแล้วก็เป็นจังหวัดที่จังหวัดสมุทรสงครามก็จะจัดงานเทศกาลกินปลาทูขึ้นมาซึ่งอย่างที่กราบเรียนแล้วนะครับเราจัดกันมาเป็นเวลา
ค่ะ
ยี่สิบสาม ครั้งครั้งนี้ปีนี้นะครับเราจะจัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีการกำหนดไฮไลท์ในแต่ละตอนในแต่ละการจัดงานเอาไว้
อืมค่ะ
หลายๆหลายๆตอนนะครับสำหรับครั้งที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ เนี่ยเราเราใช้ชื่อตอนว่า จานนี้มีรักครับ นะครับคำว่าจานนี้มีรักนะก็เอ่อก็จะมีความหมายที่อยากจะได้กราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่านะครับที่ผ่านมา
อืม
เราได้มีการนำเสนออาหาร
ค่ะ
สำหรับที่จะคอยต้อนรับพี่น้องประชาชนที่มาเยือนในงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นอาหารในแนวคลาสสิก นะครับแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ยนะเราจะจะจัดแบบ
อืม
two-tone ครับก็คือจะมีการจัดอาหารที่ทำด้วยปลาทูแบบคลาสสิกดั้งเดิมที่พวกเรารับประทานกันมาเป็นประจำอยู่ไม่จะเป็นน้ำพริกปลาทูเป็นต้มยำปลาทูปลาทูฉู่ฉี่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าสำหรับในปีนี้นะครับเราได้รวบรวมเอาแนวความคิดนะครับรวมถึงเชฟนะครับที่ได้ไป
ค่ะ ปลาทูทอดปลาทูนึ่งอะไรต่าง ๆค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม
ทำงานอยู่ในภัตตาคารชั้นนำในกรุงเทพมหานครที่เป็นคนแม่กลองเราแล้วก็
ค่ะ
มีกลุ่ม เยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราที่ได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาเชฟในต่างประเทศต่างๆเนี่ยเราได้รวบรวมระดมความความคิดมาแล้วก็จะมารวบรวมทำ
ค่ะ
อาหารขึ้นมาอีกแนวหนึ่งซึ่งเป็นแนวทันสมัย เป็นแนวที่ตอนนี้ได้รับความนิยมจากหมู่พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากก็คือเราจะเรียกว่าอาหารแนวฟิวชั่นนะครับเพราะนั้นก็จะมี
อืม ค่ะ อืม
มีสองโทนก็จะมีทั้งการจัดทำอาหารแบบคลาสสิกแล้วก็อาหารแบบฟิวชั่นเพราะนั้นเราก็จะใช้
ค่ะ อืม
ชื่องานตอนนี้ว่าจานนี้มีรักนะก็อยากจะได้กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มา
ค่ะ
ร่วมได้มาสัมผัสนะครับกับแนวอาหารที่เป็นฟิวชั่น ของ
ค่ะ
เมืองแม่กลองเราในงานเทศกาลกินปลาทูครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะซึ่ง
ค่ะ
งานก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่วันที่เก้าถึงวันที่สิบแปดครับวันที่เก้าจะมีพิธีเปิดงาน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็งานแล้วก็จะมีต่อเนื่องกันไป ณบริเวณหน้า ลานศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามครับ
ค่ะ อื ม ซึ่งจริง ๆ ต้องบอกว่าปลาทูเนี่ยอาจจะหาได้กินโดยทั่วไป มีหลายที่เดินไปตลาดก็เจอแล้วปลาทู แต่ว่าปลาทูแม่กลองเนี่ยต้องมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ก็คือที่จังหวัดสมุทรสงครามนี่แหละ เพราะฉะนั้นท่านรองก็เลยบอกว่าอยากจะให้ทุกคนมากันเยอะ ๆ และสำหรับไอ้เรื่องว่าเมนูที่เป็นแนวฟิวชันเนี่ยนะคะท่านรอง จริง ๆ แล้วเนี่ยแนวฟิวชันก็คือเป็นแนวที่ อ่า วัยรุ่นเนี่ยชื่นชอบกันนะคะ หรือจะเรียกว่านำมาประดับตกแต่งจานให้ออกมาเป็นรูปแบบของ Fine Dining อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม นอกจากจะเป็นการเพิ่ม value ให้กับตัวอาหารแล้ว ก็ยังเป็นการดึงดูดความสนใจนะคะให้กับเหล่าบรรดาคนที่ชื่นชอบในการบริโภคอาหารในลักษณะที่แปลกใหม่ได้ด้วยนะคะท่านรอง
ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นอาหารแนวนั้นแล้วก็ซึ่งซึ่งก็จะเรียนว่าทุกจานอาหารที่จะได้ลิ้มลองภายในงานเนี่ยนะก็ทั้งผู้จัดทั้งแม่ครัวเรามีความตั้งใจนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องเรียกว่าทุกจานเนี่ยมีการใส่ความรักเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าเราตั้งชื่อตอนของการจัดงานครั้งนี้จานนี้มีรักนะเพราะฉะนั้นก็ในส่วนของการที่จะได้รับประทานอาหารนะครับที่ทำจากปลาทูภายในงานเทศกาลกินปลาทูในครั้งที่ยี่สิบสี่ครั้งนี้ก็พี่น้องประชาชนที่มาเข้าร่วมงานเนี่ยท่านจะได้สัมผัสกับความแปลกใหม่ของรสชาติอาหารเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าเป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชนที่มาเข้าร่วมงานเรามีคณะกรรมการประเมินผลด้วยนะครับก็จะได้สอบถามความคิดเห็นถ้าถ้าลักษณะแบบนี้แล้วเป็นที่พึงพอใจเป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อา ชื่นชอบไหม ค่ะ
เราก็จะทำแบบนี้ต่อไปในปีต่อๆไปด้วยแล้วก็ก็จะมีการคิดค้นแนวคิดอาหารที่เป็นลักษณะฟิวชั่นออกมาแบบนี้เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในจังหวัดสมุทรสงครามที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสมุทรสงครามในปีต่อๆไปด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นการต่อยอดนะคะให้กับคนในจังหวัดได้มีไอเดียต่าง ๆ เพิ่มเติมด้วยนะคะ จากเดิมก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปตามยุคตามสมัย ซึ่งต้องบอกว่าภายในงานนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการแค่ไปชิมแค่ปลาทูเท่านั้น ยังมีส่วนอื่น ๆ อีกเยอะแยะมากมายนะคะ เขาบอกว่ามีความหลากหลายเมนูจากสุดยอดของดีสมุทรสงครามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทูนี่แหละ อย่างที่เราได้พูดคุยกันไป รวมถึงมะพร้าว แล้วก็อาหารทะเลด้วย ใช่ไหมคะท่านผู้ว่า ที่บอกว่าอาหารทะเลเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็หวาน อร่อย สด อันนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับก็คือนอกจาก
อืม
เรื่องปลาทูแล้วภายในการจัดงานเนี่ยเราเราได้เปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านนะครับต่างๆเนี่ยที่มีของดีนะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของจังหวัดสงครามเนี่ยเรามา
ค่ะ อืม ค่ะ
จัดจำหน่ายภายในงานด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสินค้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสมุทรสงครามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส้มโอ นะครับแล้วก็เป็นมะพร้าวน้ำตาลที่ทำจากมะพร้าวผลิตภัณฑ์ต่างๆนะก็มาจัดจำหน่ายไว้ภายในงานนะครับซึ่งซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าเราแบ่งพื้นที่ออกมาเป็นหลายโซนด้วยกันนะครับในโซนที่เป็นโซนอาหารปลาทูเลยเนี่ยก็อย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วนะครับว่าท่านนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนก็จะสามารถได้มา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สัมผัสกับอาหารที่เป็นแนวคลาสสิกเดิมเดิม
ค่ะ
นะครับอันนี้ใครที่ชื่นชอบแบบเดิมเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะเพราะว่า
อืม
คนที่มาเที่ยวงานเทศกาลกินปลาทูเนี่ยก็ตั้งใจที่จะมารับประทานอาหารในภายในงานซึ่งซึ่งเป็นของที่เรา
ค่ะ
เลือกคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นปลาทูที่ของดีที่สุดเอาเก็บเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีโซนอาหารฟิวชั่นที่ผมได้กราบเรียนแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้เราก็จะมีโซนที่เป็นจำหน่ายสินค้าของทะเลแปรรูปสินค้าโอท็อปหรือว่าผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยซึ่งตอนนี้เราก็จะมีส้มโอ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มะพร้าวต่างๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการแปรรูป
ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนก็เอามาจำหน่ายในงานนะครับ แล้วก็นอกจากที่โซนเรื่องของ
อืม
ของร้านอาหารปลาทูแล้วเราก็จะมีโซนที่เป็นการจัดลานวิถีชุมชนแนวร่วมสมัย
ค่ะ
นะครับซึ่งเราจะมีการจัดนิทรรศการที่มีชีวิตมีการแสดงของศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ
ประเพณีต่างๆของพื้นถิ่นเราในในบริเวณ สวน สวนสาธารณะนะฮะของเทศบาลซึ่งอยู่ติดกับลานสารกลางอยู่แล้วนะครับในในบริเวณสวนสาธารณะเราก็จะมีอีกโซนหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
นะนอกจากนี้ก็จะมีในโซนเวทีกลางเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมบนเวทีกลางเป็นประจำทุกคืนนะครับ
ค่ะ อา
นะครับจะมีการแสดงโขนนะครับมีการบรรเลงดนตรีไทยมีการแสดงนาฏศิลป์ต่างๆของเยาวชนแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยนะเราก็จะมีการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประกวดร้องเพลง นะครับประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประกวดร้องเพลงลูกกรุงนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่กิจกรรมที่เราขาดไม่ได้เลยภายในงานซึ่งทำมาเป็นประจำทุกปีก็คือการประกวด นะครับซึ่งชื่อรายการว่าแม่กลอง
ค่ะ
Music Award นะฮะซึ่งตอนนี้ทาง
อา
คณะผู้จัดงานของเราก็ได้มีการคัดเลือก นะครับทีมที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศ
ค่ะ
ในบริเวณบนเวทีกลางไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งจะมีวงดนตรีที่ให้ความสนใจนะครับเป็นเยาวชนต่างๆเนี่ยมาจากหลากหลายพื้นที่นะครับมาจาก
ค่ะ
ทั้งภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางเนี่ยเรามาทำการคัดเลือกตัวเพื่อที่จะประกวด
ค่ะ
นะครับคัดเลือกวงดนตรี
ค่ะ
ที่มี การแสดงนะครับ
อืม
ในรายการแม่กลองมิวสิกอวอร์ด
ก็เป็นการเฟ้น ค่ะ ก็เป็นการเฟ้นหาวงดนตรี
ไว้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นหาไว้ก่อนคัดเลือกไว้แล้วครับ
ที่ต้องบอกว่าโอ้โฮ เป็น เป็น เรียกได้ว่าเป็นวงแบบจากคนรุ่นใหม่เลย ที่ก็จะมากำเนิดที่งานนี้แหละนะ
ใช่ครับ
งานแม่กลองอวอร์ดส์
ใช่ครับ
อย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้บอกไป ทีนี้ย้อนกลับไปถามนิดหนึ่งค่ะท่านรองว่า เอ๊ะ แล้วปลาทูที่บอกว่าปลาทูแม่กลองเนี่ยอร่อยที่สุด ลักษณะของปลาทูแม่กลองเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงคะ ต้องแตกต่างกับปลาทูแบบอื่น ๆ อย่างไรคะ?
ก็คือที่พี่น้องประชาชนรับทราบกันดีว่าปลาทูของแท้นี่ต้องหน้างอคอหักใช่ไหมครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะท่านรอง
แต่จริงๆแล้วปลาทูเขาเขาไม่ได้หน้างอคอหักตามธรรมชาตินะครับ
อา
การก็ การที่ปลาทูคอหักนี่ก็เพราะว่าปลาทูเนี่ยถูกจับใส่ลงไปในเข่ง
ค่ะ อื
นะฮะอันนี้ก็ต้อง
มค่ะ
ก็ต้องหักคอเขาให้ให้เข้ารูปตามวงกลมของเข่ง ก็เลยออกมาเป็นค้อหักนะแต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วปลาทูก็จะเป็นปลาที่มีแนวตรงธรรมดานี่แหละนะครับปลาทู
โอ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเอกลักษณ์ของปลาทูแม่กลองนะครับก็คือตัวเขาจะไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป นะฮะถ้าปกติเราไปเห็นแม่ทู
ค่ะ
เห็นปลาทูที่ตัวใหญ่ๆจริงๆเนี่ย
อา
ก็คือไม่ใช่ปลาทูในในพื้นถิ่นนะฮะก็เป็นปลาทูที่
ค่ะ ค่ะ
ถูกถูกนำมาจากที่อื่น เพราะว่าปริมาณความต้องการก็มีหลากหลายถ้าจะปลาทูแม่กลองอย่างเดียวก็อาจจะไม่ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ
อืม ค่ะไม่เพียงพออืมค่ะ
ก็อาจจะต้องนำจากที่อื่นมาด้วยแต่ว่าในเทศกาลกินปลาทูนะครับที่จะจัดขึ้นในช่วงวันที่สิบแปดวันที่เก้าถึงวันที่สิบแปดธันวาคมเนี่ยนะครับเราก็จะได้มีการจัดเตรียมนะครับมีการจัดเตรียมปลาทูที่เป็นปลาทูแม่กลองแท้ๆเอาไว้เนี่ยไว้รองรองรับ
อืม
นักท่องเที่ยวที่มาเยือนนะครับและรสชาติก็จะมีความมันกว่าในช่วงเวลาอื่นๆนะฮะแล้วก็มี
อืม ค่ะ
ความที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือตัวก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับจะเป็นตัวที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่ามีรสชาติที่อร่อยี
อืม ค่ะ เป็นไซซ์พอดๆ
เป็นรสชาติที่อร่อยแล้วก็มีความมันครับนี่ก็เป็น
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากทานในลักษณะที่เป็นออริจินัลเลย
เอกลักษณ์ของปลาทูเราครับ
ก็ต้องไปที่งานนี้เลยนะคะ แต่ใครบอกว่าปลาทูมันก็เหมือน ๆ กันนั่นแหละ อันนี้จีน่าขอเถียงเลยนะท่านรอง แตกต่างกันจริง ๆ แล้วก็ต้องอร่อยมาก ๆ ก็คือที่ปลาทูแม่กลองนี่แหละ ทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งสิ่ง เขาต้องบอกว่า ณ ตอนนี้ถือว่าเหมือนเป็นกำไรของคนจังหวัดสมุทรสงครามเอง แล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยากจะไปท่องเที่ยวที่ภายในจังหวัดอะนะคะ ได้ยินมาว่ามีนกนางนวลใช่ไหมคะ ที่ตอนนี้ก็อยู่ที่ดอนหอยหลอดด้วย เขามายังไงคะท่านรอง
ครับก็ก็ต้องขออนุญาตเรียนนี้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ก็ไม่ได้มีบ่อยครั้งนักนะครับแล้วก็ถือว่าผมผมก็ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสอันดีของพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงคราม
อืมค่ะ
ซึ่งใน
ค่ะ
ช่วงต้นฤดูหนาว นะครับในวันนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ามีปรากฏการณ์ของ นกนางนวลได้อพยพ
ค่ะ
มาเข้าใจว่าน่าจะมาจากแถบไซบีเรียนะปกตินกพวกนี้ก็จะมีถิ่นกำเนิดเขาจะอาศัยในช่วงที่มันไม่หนาวจัดเนี่ยอยู่ทางแถบ
อา ค่ะ
ไซบีเรียแถวเติร์กเมนิสถานอะไรแถวแถวนั้นนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เขาอพยพมาซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบไปเนี่ยก็จะมีจะมีเหมือนกับที่บางปูสมุทรปราการใช่ไหมฮะที่มีนกนางนวลเป็นจำนวนมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ได้ไปสัมผัสอย่างใกล้ชิด นะครับปรากฏการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นที่ดอนหอยหลอดในช่วงเวลานี้ครับ
ว้าวค่ะ
ซึ่งเวลา จริงๆแล้วจริงๆแล้วเขามาตั้งแต่เช้าเลยนะแต่เขาจะมาอยู่รวมตัวกันเป็นจำนวนแล้วก็บินโฉบไปโฉบมาเพื่อรับประทานอาหารหาอาหารตามธรรมชาติเขาเนี่ยที่ตรงบริเวณ
ค่ะ อืม
ดอนหอยหลอดนะฮะ
ค่ะ
และโรงเรียนศาลกรมหลวงชุมพรที่ดอนหอยหลอดเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นจำนวนมากก็ผมผม พี่น้องประชาชนคำนวณด้วยสายตาก็น่าจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อย ตัวนะครับที่ที่มาถึงตรงนั้นแล้วก็คาดว่าอาจจะมีเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้ที่ที่ปรากฏการณ์ที่มีอยู่ก็เป็นจำนวนมากแล้วก็
โอ้ค่ะ
เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของพี่น้องประชาชนในละแวกนั้นตอนนี้มีการนำเอา
อืม
ภาพของการที่นกนางนวลมาบินอยู่บริเวณนี้ไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ต่างๆก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางเข้ามาแล้วก็มา
ค่ะ อืม
มาชมนะครับมาเกิดความประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นนกนางนวลเข้ามา
ค่ะ ใช่
หาอาหารลักษณะนี้ครับก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่
ค่ะ อืมมาชมมาเที่ยวเลย ค่ะ
ที่จะนักท่องเที่ยวที่มามามาเที่ยวงานเทศกาลกินปลาทูอาจจะได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศของนกนางนวลที่ที่มาในช่วง
อืม ค่ะ
ช่วงนี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ามาจังหวัดเดียวได้ครบเลย ได้ชิม ได้ช็อป ได้เที่ยว แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์ด้วยนะคะท่านรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสาย
ครับ
TikToker ทั้งหลายเนี่ยนะคะ เป็นดาว TikTok นี่ต้องรีบไปที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะคะ ไปทำคอนเทนต์ ไปถ่ายรูปกับเจ้านกตัวนี้กันเยอะ ๆ เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวในประเทศของเราจะได้ ส เอ่อ เศรษฐกิจเนี่ยจะได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วย แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะได้กลับมารุ่งเรืองกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะท่านรอง
ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงเพื่อเป็นการทำให้การมาสมมติว่าถ้ากรณีที่ไปดูนกนางนวลที่ดอนหอยหลอดเนี่ยนะครับได้เป็นคนร้อยนะครับคือตอนนี้
ค่ะ
ประสบการณ์ของคนที่อยู่แถบนั้นเนี่ย เขาจะพบว่านกนางนวลเนี่ยเขาชอบทานอาหารอยู่อยู่สองประเภทฮะจะเป็น
ค่ะ
เนื้อหมูที่เอาไปเจียวแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรกากหมูอะฮะแบบนั้นนะฮะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างก็คือจะเป็นหนังไก่กรอบหนังไก่ที่ทอดจนกรอบ
ค่ะ อา
แล้วก็จะใช้
ค่ะ
ใช้อาหารสองอย่างเนี่ยเป็นโปรยไปให้นกรับประทานนะครับก็
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งที่ที่จะไปให้อาหารได้แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการให้อาหารที่ถูกวิธีไหมแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นของโปรดของนกเขาอะฮะ
ค่ะ อืม
เท่าที่มีอยู่แต่ก็ขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่ไปนะครับถ้ามีถ้ามีบุตรหลานไปด้วยเนี่ยขอให้ดูแลให้ใกล้ชิดนิดนึงเพราะว่าตอนนี้คนคนจะเยอะแล้วก็บริเวณสันเขื่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เราไปยืนชมนกกันเนี่ยก็ยัง ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิด มากนักตอนนี้เราก็ได้มอบหมายให้ทาง
อืม
พื้นที่ก็คือเทศบาลตำบลบางจะเกงแล้วก็ท่านนายอำเภอนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ได้เข้าไปคอยระมัดระวังดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนแต่ว่าก็ต้องขอความกรุณานักท่องเที่ยวได้เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเบียดเสียดกันมากเกินไปแล้วสนุกสนานจนทำให้เผลอตัวอาจจะลื่นไถลตกลงไปในทะเลได้รับบาดเจ็บได้นะครับก็ฝากให้ผู้ปกครองได้ดูแลบุตรหลานให้ค่อนข้างใกล้ชิดนิดนึงนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ช่วงเวลาที่คนจะไปเยอะเนี่ยผมสังเกตดูก็จะเป็นช่วงประมาณประมาณ สิบห้านาฬิกาไปแล้ว
อา
แล้วก็จะอยู่ อยู่ชมกันจนกระทั่งถึงช่วงเวลา พระอาทิตย์ตกดินซึ่งตอนนี้
ค่ะ
บรรยากาศแล้วก็แสงพระอาทิตย์อะไรต่างๆที่
สวยเลย
เป็นใจไปหมดฮะมีความสวยงามมากนะครับ
ค่ะ อืม
เวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรมานี่ จะสวยงามมากครับในในช่วงบรรยากาศช่วงเย็นๆก็ขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยในเรื่องของการที่มา
ค่ะ
มาดูนกนางนวลตรงนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ท่านรองคะ ต้องบอกว่า โอ้โฮ พอฟังจากที่ท่านรองให้สัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ยนะ เดี๋ยวจะรีบกลับบ้านไปแล้วไปแพ็กกระเป๋ารีบไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามเลยนะคะ โอ้ น่าท่องเที่ยวมากจริง ๆ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะท่านรองสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับ ครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ท่านศิริศักดิ์ ศิริมังคละนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ที่วันนี้ก็ได้มาเชิญชวนให้เราได้ไปเที่ยวงานกันนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับเทศกาลนี้นะคะ งานเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ กับงานเทศกาลกินปลาทูแล้วก็ของดีเมืองแม่กลองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไปเที่ยวกันเยอะๆค่ะ